สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับค่ะคลิปวิดีโอนี้เนาะเราก็จะมาดูสมการปักหลักร้อยบนรัฐบาลไทยนะคะเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นวันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะ1 พฤศจิกายน 2566 นะคะสูตรนี้มาง่ายไปไวแล้วก็ โอ้ไม่ได้เอาของมา คือใครที่จะสั่งแป้งซีซีอะนะก็ไปดูคลิปก่อนหน้า ก็จะมีแป้งซีซีสามารถระบุเบอร์ว่าเป็นเบอร์ 01 หรือ 02 ได้ เสร็จแล้วก็จะมีแถมเป็นครีมกลางวันกลางคืนแล้วก็ครีมบำรุงหน้าแล้วสบู่2ก้อนแล้วก็มีกำไลปีเสียมีกำไล ท้าวเวสสุวรรณโนแล้วก็มีธูปแล้วก็มีบัตรกูดนะคะ ทั้งหมดนะคะชุดละ199 บาท2ชุด398 บาทจะส่งฟรีก็สามารถทักแชท add ไลน์ที่ Lucky Sale 88 นะ Lucky Sale ก็ติดกันเลยนะคะ LUCKY SALE แล้วก็ 88 นะก็สามารถสั่ง add ไลน์ไปได้ วันนี้เรามาดูปักหลักร้อยบนนะก็จะมีใช้หลักหน่วยเท่ากับ x บวก2บวก2อันนี้เราจะมาทีละหลักนะหลักหน่วยคือเลข0ก็ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4เอาอะไรคะ4 5 3และ1 1 4 5 3และ1 1นะคะอันนี้ก็ดูหลักร้อยก็คือเลข4มาตำแหน่งของหลักร้อย ถ้าใครเสียงเบานะคะก็ให้เร่งสปีดเสียงนะ ถัดมาหลักหน่วยบนก็คือเลข3หลักหน่วยบนก็คือเลข3ใส่3นะคะ3บวก2ได้5ค่ะ5บวก2ได้7งวดต่อมาออก7 8 2และ6 7เลข7มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ต่อไปหลักหน่วยบนก็คือเลข2ดึง2มาเป็นตัวแรก2บวก2ได้4 4บวก2ได้6งวดต่อมาออกอะไรคะ4 7 8และ9 1 4 7 8และ9 1ก็เลข4มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ขออนุญาตเลื่อนขึ้น ต่อมาค่ะ หลักหน่วยบนคือเลข8เราก็วาง8ไปก่อน8บวก2ได้10ใส่0 0บวก2ได้2ออก8 1 2แล้วก็4 6เลข8มาหลักร้อย ต่อไปหลักหน่วยบนเลข2ค่ะ2บวก2ได้4 4บวก2ได้6ออกอะไรคะ202และ66 202และ66ก็เลข2มานะ โอ้ไอหนาวรีบเริ่มมาแล้วนะท่านผู้ชมนะดิฉันก็อยากไปเที่ยวไม่มีใครว่างไปพร้อมกับดิฉันเลยนะคะจะไปคนเดียวก็ไรอยู่ยิ่งเป็นผู้หญิงสวยงามซะด้วยนะคะ <laughs> หลักหน่วยบนเลข2นะ2บวก2ได้4 4บวก2ได้6นะออก4 4 6และ4 4ไม่ก็เลข4มาหลักร้อยนะ ปีนี้นะ ถ้านอกจากว่าไปเดี๋ยวดูนี่ก่อนต่อไปหลักร้อยเลข4หลักหน่วยบนเลข6 6บวกกับ2ก็ได้8 8บวก2ก็ได้10ใส่0อันนี้ก็คือสูตรของหลักร้อยใช้หลักหน่วยบน เท่ากับ x บวก2บวก2 capture นะคะก็ ใครอยากจะฟังก็ฟังอยากจะไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วจะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่ยังไม่หนาวแถวนี้ยังร้อนอยู่นะไม่เปิด อะไรเนี่ยร้อนไปหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็คือ อยากจะไปเหรอปีนี้อยากจะไปไหน ตัวส่วนตัวเองจริงๆอ่ะก็ยังคงชอบทะเลอยู่นะ อยากจะไปแค่ทะเลกับโคราชแค่นั้นแหละค่ะ <laughs> นะแต่มีคนจะดึงไปเชียงใหม่อยู่ดังนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน นะคะ ไปทุกที่ที่ละวันสองวันเนาะ ขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้พบกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ Capture สูตรนะคะหน่วยบนเท่ากับ x บวก2บวก2ขอบคุณค่ะ